สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ เอ็ม ที สิบห้า นะฮะ สีน้ำเงินนะครับ เดิมๆ สวยๆเลย มีของแต่งเพิ่มมานะครับ นิดๆหน่อยๆ ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับผม ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับผม ล้อยางก็เดิมๆนะครับ ชุดสีเดิมสวยนะครับ รอยขีดข่วนน้อยมากๆนะครับ แทบไม่มีเลย โดยรวมยังเงาๆอยู่เลยนะครับ มีกระจกปลายแฮนด์นะครับผม มือเบรก มือคลัตช์แต่ง ไมล์สองหมื่นเจ็ดพันโลนะฮะ มีกล่องหลังมาให้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลย เครื่องเงียบมาก ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะ โดยรวมสวยสะอาดเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ